ก็สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับวันนี้ เลขที่ออกวันที่1 เมษายน64นะครับเลขที่ออก472 270นะครับ เลขล่างที่ออก05นะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับก็มาติดตาม สูตรนี้จะเป็นสูตร ล่างอย่างเดียวนะครับสำหรับลุงของเก่านะครับโค้งสุดท้ายนะครับลุงลงให้ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับพี่น้อง ฝาก FC นะครับผู้เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง FC ก็มาชอบตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับสูตรก็คือสูตรนะครับ ลุงจะพาพี่น้องมาตามกันนะครับสูตรเด็ดลุงของเก่า ที่เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับพี่น้องฝากทุกท่านด้วยผู้เข้ามา กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับเช่นเคย ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับที่จะลงให้ เพราะงานยุ่งนะครับวันที่16 เมษายน64นะครับ จะออกตัวไหนอย่างไรไม่ทราบได้นะครับ ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ เราจะมาสรุปสูตรกันในวันนี้นะครับ และก็สูตรบนล่างนะครับลุงลงให้แนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับฝาก FC พี่น้องผู้เข้ามานะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง เช่นเคยนะครับจะเข้าไม่เข้าเราไม่ทราบได้นะครับสำหรับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปนะครับ แนวทางนี้ลุงลงให้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับพี่น้องฝากทุกท่านนะครับ ผู้เข้ามาลุงจะพามา ทำได้ทำตามนะครับไม่ห่วงนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ สำหรับผู้ที่อนุโมทนาบุญนะครับ ขอหมายเลขบัญชีนะครับใต้คลิปคอมเมนต์ ก็ฝากไว้นะครับ ใกล้จะถึงนะครับวันที่26 พฤษภาคม 2564นะครับพี่น้อง ฝากทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ และสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ก็ฝากแนวทางพี่น้องเช่นเคยนะครับแบ่งปันนะครับแนวทางก็คือแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับลุงจะพามาตาม แล้วมา ลุงจะทำให้ดูนะครับพี่น้อง ตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ หน่วย10หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ หลักหมื่นบวกกันนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับแล้วก็ฉีดความใต้ไว้นะครับ7บวก2เอาทีละตัวนะครับได้9เอา9มานะครับ แล้วก็บวกต่อไปนะครับเป็น2บวก2นะครับ บวกนะครับได้4มาตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับพี่น้องฝาก FC ผู้ก็มานะครับทำตามได้นะครับ2บวก2ได้4มาลงข้างล่างนะครับ ที่ขีดความไว้นะครับ7บวก2ได้9 4 2บวก2ได้4แล้วเราเอาหลักหน่วย บนนะครับ ขีดความมานะครับ บวกที่ตัวนี้นะครับ ตัว หลักพันนะครับ0บวก2ได้2มาไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องอันนี้สูตรล่างอย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็เอา0จากหลัก10นะครับตัวนี้ บวกกับตัวไหนครับบวกกับหลักร้อยนะครับ นี่พี่น้องดูนะครับ บวก0นะครับ บวก2ได้2โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับดูกันเอาเอง ก็ได้มาตัวเลขมา4ตัวนะครับสูตรล่างอย่างเดียวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรล่างอย่างเดียวนะครับตัวเลขที่ได้9 4 2 2นะครับ จะต้องจะเข้าหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเท่านั้น ได้9 4 2 2ก็มาจับคู่นะครับ จับคู่2ตัวล่างสำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่16นะครับ จับคู่นะครับ จับคู่งวดวันที่16นะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นล่างนะครับ ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเท่านั้น โปรดชีวิตจารณญาณกันนะครับในการรับชมนะครับพี่น้องแต่ละคลิปนะครับ ก็เมื่อจับคู่แล้วก็จับคู่เลยนะครับ เริ่มที่9นะครับ ก็เราจับคู่ล่างก็คือ9 2ถ้าเป็น2ตัว แล้วก็ตัดออก1ตัวนะครับก็เป็น92แล้วก็94นะครับ ล่างนะครับ92แล้วก็94อันนี้สูตรนี้คือล่างอย่างเดียวนะครับ ที่เคยเข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ และเรา92 94 94 92นะครับ ต่อมาก็มาจับที่4นะครับ4 2นะครับ นี่นะครับ4 2แล้วก็ ถ้าเบิ้ลได้ก็น่าจะเป็น22นะครับ อันนี้ล่างนะครับอย่างเดียวพี่น้องฝาก FC นะครับ อันนี้สูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปัน2ตัวล่างนะครับสำหรับงวดนี้มี4คู่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับสำหรับงวดวันที่16เมษายน สำหรับสงกรานต์นะครับ64พี่น้อง ฝากกันไว้นะครับผู้เข้ามาติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็ถ้า เข้าไม่เข้าอย่าว่ากันนะครับพี่น้องอันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้องขอกันมานะครับ สูตรล่างอย่างเดียวนะครับ ก็จะบนล่างก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง แล้วเราค่อยมาตามกันที่สูตรบนล่างก็แล้วกันนะครับ ตัวเลขก็จะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับ ฝากพี่น้องที่แนวทางแบ่งปันสำหรับวันนี้ ก็ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดชีวิตจารณญาณ สำหรับตัวเลขที่ได้มาก็ประมาณนี้ฝาก FC พี่น้องด้วยนะครับฝากตามกันไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่า นะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับโปรดวิจารณญาณ ในการรับชมนะครับพี่น้องเข้าไม่เข้า มา ไปกันต่อนะครับที่สูตรล่างอย่างเดียวแล้วก็สูตรบนล่าง หรือจะเป็นสูตรเก่าสูตรใหม่ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับเลขฝันนะครับ ลงให้ในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับตัวเลขฝันนะครับก็มีประมาณหนึ่งนะครับ ก็แนวทางนะครับ ตัวเลขฝันนะครับ และ เลขที่น่าจะเป็นนะครับ เลขตัวเลขที่ลุงฝันนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับพี่น้อง จะวิจารณญาณนะครับลุงลงให้สำหรับแนวทางนะครับ นี่ครับ ตัวเลขฝันนะครับให้3ตัวเด็ดไปเลยนะครับหน้าหลัง บนล่างก็แล้วแต่นะครับลุงลงให้นะครับ ก็ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับฝาก FC พี่น้องนะครับ ตัดซื้อกันได้นะครับ2ตัว3ตัวก็แล้วแต่หน้าหลังบนล่างนะครับ อันนี้ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับผู้เข้ามานะครับติดตามนะครับ เลขตำราฝันเลขฝันลุงของเก่านะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง แล้วเราค่อยไปต่อกันที่ คลิปสูตรอีกนะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้องมีเข้ามีหลุดกันนะครับฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปัน ฝากทุกท่าน FC ที่เข้ามานะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไม่เข้าจะว่ากัน ก็ลงให้นะครับฝากไว้นะครับ จะได้ออกตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับก็แล้วกันนะครับเรามาตามกันต่อในคลิปเดียวโค้งสุดท้ายแล้วนะครับลุงลงให้ ครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับ เมื่อไปกันแล้วนะครับก็ไปต่อกันเลยนะครับอีกคลิป ที่ว่า นี่นะครับมาตามกันเลยนะครับ ไอ้นี้คือสูตรบันที่16 มิย.64อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะครับ นี่ครับวันที่16 มิย.64นะครับฝาก FC นะครับผู้เข้ามา นี่ครับ ตัวเลขที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับเลขที่ออก472 270ล่างออก05จากตัวเลขที่ได้9427นะครับที่ วงกบตัวนี้นะครับ อันนี้คือสูตรบนล่างนะครับ ก็จับตัวเลขที่ได้นะครับ2ตัว3ตัวมาให้ได้6คู่นะครับ ก็นำไปใช้วิจารณญาณกันนะครับใน การรับชมนะครับพี่น้องฝาก FC สูตรบนล่างนะครับแนวทาง ลุงของเก่านะครับโค้งสุดท้ายฟันธงให้นะครับ สำหรับ FC นะครับผู้เข้ามา ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ก็ แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ฝากกันไว้ก็แล้วกันในท้ายคลิปนี้ขอพี่น้องผู้เข้ามานะครับ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้พี่น้อง วันที่16 เมษายนนะครับ นี่นะครับ64 3 ตัว 2 ตัวนะครับบนล่างก็แล้วแต่พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน นี่นะครับตัวเลขที่ได้ แบบหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับฉลาก ออมสินนะครับลุงก็จะลงให้นะครับตัวเลขที่ออก ก็จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับพี่น้องดูไม่ทันแคปหน้าจอย้อนคลิปดูกันนะครับ ก็เราก็จะไปกันต่อที่ออมสินกันเลยนะครับลงให้ในคลิปเดียวนะครับ ทุกตัวเลขนะครับคือแนวทางนะครับแนวทางก็คือแนวทางแบ่งปันพี่น้องนะครับ
ล้าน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 มานวด
ฝาก FC พี่น้องด้วย อย่าเสียงดังนะครับ ก็มาติดตามนะครับ ก็เป็นฉลากออมสินนะครับลุงลงให้เข้านะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่ครับ ฉลากออมสิน เอ้ย ฉลากออมสินนะครับ ก็ แนวทางนะครับพี่น้อง ก็จะแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับทุกงวดไปนะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรฝากไว้นะครับ FC ทุกท่าน ก็มานะครับ จะสูตรไม่ลงให้นะครับสูตรออมสินนะครับบนล่างนะครับ ก็ลุงทำมาแล้วนะครับทำไว้นะครับแต่นี่ลุงไม่ให้สูตรนะครับ เพราะว่าเข้าไม่เข้าอย่าว่ากันนะครับสำหรับฉลากออมสินนะครับพี่น้อง ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็ลุงจะให้เป็นตัวเลขไปเลยก็แล้วกันนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับ งวดวันที่16นะครับ เมษายน 64ก็แล้วกันนะครับ จะเป็นบนล่างนะครับ วลนะครับ ออมสินนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นพี่น้อง บนล่างก็แล้วแต่นะครับหาซื้อก่อนด้านนะครับ เลขที่น่าจะเป็นที่ 4 5 3ครับ แล้วก็ตามสูตรก็คือสูตรนะครับ พี่น้อง 4 7 9นะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับได้ประมาณนี้ ฝาก FC พี่น้องนะครับผู้ก็มา แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปัน ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ3ชุดเด็ดๆเลยนะครับพี่น้องลงให้ ให้ครบสูตรก็จะมี ตัวนี้ เน้นหน่อยนะครับ43พี่น้อง ฝาก FC นะครับ แนวทาง ตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับ เคยนะครับลุงลงให้นะครับ นี่สูตรออมสินลุงของเก่าที่ได้นะครับ ก็ไม่เข้าจะว่ากันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปก็แล้วกันนะครับ แนวทางลุงของเก่านะครับ สรุปฟันธงให้นะครับสำหรับฉลากออมสินก็แล้วกันนะครับ ก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ออมสินนะครับ ฮานอยและหวยลาวนะครับหยุดไว้ก่อนนะครับพี่น้องช่วงนี้ สูตรก็ เข้านะครับแต่ลุงไม่ได้ลงให้ไม่ได้ส่งให้ FC นะครับ ฝากไว้ที่แนวทางนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามเท่านั้น ผู้ที่ให้ก็ต้องเป็นผู้ได้นะครับผู้ที่ ไม่ได้ให้ก็ถ้าอยากจะได้ก็ ยังไม่มีหมายเลขบัญชีก็ขอลุงมานะครับฝาก FC ทุกท่านที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ ทำบุญด้วยกันนะครับพี่น้อง ลุงจะเป็นสะพานบุญให้นะครับฝากที่ แนวทางแบ่งปันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ก็มาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ฉลากออมสินลงให้ก็คือโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องธูปเสี่ยงทาย แล้วก็ จอมปลวกให้โชคนะครับ สำหรับธูปเสี่ยงทายก็ดีนะครับฝาก FC พี่น้องผู้เข้ามานะครับขอให้โชคดีทุกท่านก็แล้วกันนะครับ ก็มาติดตามกันไว้นะครับดูว่าเชว่านะครับฝาก FC พี่น้อง ก็มาติดตามนะครับ ก็แนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับ ลุงของเก่าขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องก็แล้วกันนะครับผู้เข้ามา ติดตามนะครับ นี่ครับ3ตัวนะครับจะแตกหรือไม่อย่างไรนะครับ453 479 475 379เท่านั้นนะครับ หลักออมสินนะครับในวันที่16 เมษายน 64นะครับขอพี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขหัวใหญ่หัวรัฐบาลก็ดีนะครับ จะออกตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่สูตรบนล่างหรือสูตรล่างอย่างเดียวนะครับ เฉพาะสูตรนะครับ ฝาก FC พี่น้องนะครับ ลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขอพี่น้องจงโชคดีสวัสดีครับ